สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับ B0 EP 2.5 นะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรอะแงวปั่นป่วนมาก EP แบบแงวปั่นป่วนมาก 2.5 นะทุกคน วันนี้มาเจอเกมกับต้นไม้แห่งโชคลาภนะครับ วันนี้เขาเล่นไอ้นี่อีกแล้วทุกคน เขาเล่นแบบเขาเล่นสูตรแบบเลขมงคลอะไรเงี้ย พกทุนมา 999 นะแต่ผมซื้อด้วย ผมแบบว่าเอะใจแบบเอ้ยเดี๋ยวผมอยากซื้ออะไรเงี้ย ดูดีว่ามันจะแจกผมหรือเปล่านะ ขออนุญาตไหลดีกว่าทุกคน ขออนุญาตไหลเบ็ด3ไปสัก30ไม้นะ กดเป็นเชิงนะครับ30ไม้เนี่ยกดเป็นเชิงนะ ดูดีว่าวันนี้ผมจะแตกร้อยแตกล้านหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย มันเข้าก้อนโตแต่มันก็ไม่เข้า free spin ให้ผมมาดิ ให้ผมลองซื้อไหมทุกคน ผมว่าผมลองซื้อ bet 3ดีกว่า ผมแบบว่ายังไงวะ มันอยากซื้อยังไงไม่รู้ว่าวันนี้ผมอยากเล่นและอยากซื้ออะ ดูดีว่าวันนี้มันจะแตกร้อยแตกล้านหรือเปล่า ผมจะซื้อจนกว่าจะแตกนะครับ จะซื้อจนกว่าจะแตกเลย ถ้าไม่แตกก็คนนี้ก็จะเป็น คนแรกนะครับ ที่ผมพาเสียนะทุกคน แบบว่ามันสโกลกายจัด ผมว่านะ ผมว่าผมเลิกซื้อดีกว่า ผมเลิกซื้อดีกว่า ผมว่าปั่นนอกก่อนดีกว่านะ หาทุน ว่าปั่นนอกหาทุนดีกว่าทุกคน ปั่นนอกหาทุนแบบว่าซื้อไหลในอะไรเงี้ย เผื่อมันจะเข้าฟรีด้วยนะ ดูดีว่าวันนี้มันจะเข้าฟรีให้ผมหรือเปล่าเกมนี้นะ เกมนี้ผมไม่ค่อยเล่นนะครับ ผมบอกไว้ อุ้ย อีกตัวเดียว ขอซองอีกซองเดียว ขอซองอีกซองเดียว โหน้อง เกือบได้แล้ว ผมขออนุญาตหาทุนประมาณสัก 5,000 นะ เดี๋ยวผมซื้อประมาณ bet 30 แล้วกัน ได้ 5,000 แล้วผมซื้อ bet 30 ดูดีว่าวันนี้ผมจะได้หรือเปล่านะ เพราะเกมนี้ผมไม่ค่อยเล่นนะทุกคน ผมบอกเลยว่าเกมนี้ผมไม่ค่อยเล่นนะครับ ส่วนมากผมจะเล่นพวกสาวถ้ำ กิเลนอะไรเงี้ย ถ้า กิเลนสายโดดเนี่ย ถ้าคุณสังเกตนะครับ ถ้าคุณดูนะ ผมก็ จะเล่นแต่เกมพวกนั้นนะครับ เป็นเกมโปรดเนี่ยแบบว่ามันชินตาดีอะไรประมาณนั้นนะ หาเวลาแตกง่าย แต่อันเนี้ย มาตอน 6 โมงเย็นนะครับ มาตอน 6 โมงเย็นนะทุกคน มาตอน 6 โมงเย็นเลยนะ อันนี้ผมเดาเวลานะครับ ผมเดาเวลา เห็นมันไหลดีนะทุกคน ไม่ใช่หรอก ผมเห็นมันไหลดี ผมก็เลยแบบว่า ลองอัดเลยดีกว่า เผื่อมันแตกร้อยแตกล้านนะครับ เผื่อมันจะแตกร้อยแตกล้านนะ ดูดีว่ามันจะแตกร้อยแตกล้านตามเวลาที่ผมดูไว้หรือเปล่านะ ขออนุญาตดีกว่า ผมว่าเพิ่มเบ็ดดีกว่า ตอนนี้ได้กำไรมาแล้ว กำไรมา 300-400 แล้วทุกคน ขยับเป็นเบ็ด 30 ดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแน่ ขยับเลย ขยับเลย จังหวะนี้ต้องขยับ ขยับเลยนี่ ขยับเลยนี่ ไปต่อครับ ไปต่อ อย่าหยุดนะ ไปอย่าหยุดนะ อย่าหยุดนะหนู หาทุนเว้ยหาทุนซื้อผมบอกเลยหาทุนซื้อแค่นั้นเลยทุกคน เอาสัก10,000ไหมพอ10,000ปุ๊บแล้วผมซื้อ ดูดิว่ามันจะแจกผมหรือเปล่านะ ต้องแจกแหละมันต้องแจกแหละจังหวะนี้มันต้องแจกแล้วไหมวิ ระวังก้อนโตมาแบบรัวๆเรียงๆเลยอ่ะ อุ้ยเต็มหน้าเต็มหน้าจอดเต็มหน้าจอด ผมว่ายังไงวะขยับดีไหมทุกคนขยับไป50ดีกว่าอยากซื้อแล้วอยากซื้อแบบเต็มที่แล้วอ่ะ มันจะไหลให้ผมดีขนาดไหนเนี่ยฮะ เวลามันได้นะสงสัยเวลามันได้นะทุกคนมันเลยไหลดีนะ ไปสัก50 50ไป กด30มานะเป็นสูตรของผมนะครับ สูตรรูเตี๋ยวทุกคนสูตรรูเตี๋ยวแบบว่ากด30หลอกอ่ะเป็นเชิงหลอกอ่ะทุกคน ไม่รู้อ่ะพอเวลาผมกด30แล้วมันได้ตลอดเลยอ่ะ ผมไม่เคยแบบว่ากด10 10รอบหมุนเอง10รอบอะไรเงี้ยผมกด30ดูดิมันเข้าดิมันเหมือนเป็นเวลาของมันด้วยนะทุกคน เอาไงวะมี 4,000 แล้วผมซื้อดีกว่าลองซื้อผมจะลองซื้อนะครับ ลองซื้อเบ็ด30ไหมทุกคน ถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวผมเล่นเบ็ด100เล่นเบ็ด100ไป ถ้ามันไม่ได้นะครับถ้ามันไม่ไหลนะเดี๋ยวผมจะลองเล่นเบ็ด100นะ ขอให้ได้เถอะอยากเห็นจังหวะแตกร้อยแตกล้านอ่ะ โอ้โห ยังไง ไหล สวยคูณ3เข้ามา คูณ3เข้ามา ซอง ซองขอซองขอซองขอซอง โอ้โหซองไม่มายังไงครับน้อง โอ้โหซองไม่มาโอ้โหเรียบร้อยผมว่ามันคูณแค่นี้แน่นอนเลยเรียบร้อยโอ้ เข้ามาแค่นี้อย่าเข้าเลยจริงนะ โอ้โห ได้มา400ซื้อไป 2,000 แย่แล้วเล่นกดเบ็ด100ดีกว่า ผมว่าผมต้องปั้นให้ถึง 15,000 แล้วทุกคน ผมต้องปั้นให้ถึง 15,000 ผมจะได้หรือเปล่ามันไหลนอกผมเป็นเทพไหลนอกนะทุกคน ใจมันอยากซื้ออะใจมันบอกว่าให้ซื้ออะ ใจมันมาแบบว่ายังไงอะเอ้ยมึงต้องซื้อนะจังหวะนี้มันต้องซื้ออะไรเงี้ย คือแบบว่าอยู่ๆผมแบบเอ้ย แม่ง ซื้อดีกว่ารู้สึกว่าอยากซื้อเดี๋ยวผมไปหาเกมเดี๋ยวผมบอกเลยว่ายูต่อไปนะครับยูต่อไปนะ ยูต่อไปผมจะเอาเกมซื้อมาให้นะครับ จะลองเล่นเกมซื้อดูดีว่าเกมซื้อมันจะมาดีหรือเปล่านะทุกคน ผมว่าลดก่อนลดเหลือ70ถ้ามันไหลดีขนาดนี้ลดเหลือ70ไม่งั้นเดี๋ยวเกิน 15,000 ทุกคน เดี๋ยวเขามาโวยวายเดี๋ยวมีคนมาโวยวายนะครับว่า ทำไมคนนี้ได้เกินทำไมคนนี้ได้แบบว่าได้เกินได้แบบได้ครบ 15,000 ทำไมอีกคนมันไม่ได้อะไรเงี้ย ผมก็จะพยายามเล่นให้เหมือนกันนะครับอีกคนได้เท่าไหร่ผมก็จะเอาให้เท่านั้นนะ อย่าหาว่าผมลำเอียงนะไม่ใช่นะทุกคนมันแล้วแต่เกมด้วยนะ เกมมันแล้วแต่เกมอ่ะ ทุกคนต้องเข้าใจผมตรงนี้ด้วยนะว่า ผมไม่สามารถไปกำหนดไปล็อกว่า ผมจะเล่นให้ได้ 15,000 เป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มันมีคนหนึ่งนะครับผมบอกเลยมีคนหนึ่งนะ ผมเล่นเสร็จใช่ปะผมปั่นให้เสร็จผมได้ก็ ประมาณ 2-3 อุ้ยเข้าฟรี เข้าฟรีกำลังแพร่ม 2-3 คลิปที่แล้วอ่ะ 2-3 คลิปที่แล้วผมบอกแค่นั้นแหละ เขาให้ผมหมดเลยนะผมบอกเลยเขาบอกไม่เอาขอแค่ทุน ขอแค่ทุนที่เขาให้ไป กลับไป ขอแค่ทุนที่เขาให้มา โอนคืนให้เขาแล้วก็ เอากำไรอะที่ผมเล่นได้อะ เอาไปเลย ผมก็ได้ค่าข้าวมานั่นแหละทุกคนแต่ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเฮียหรือว่าเจนะผมไม่รู้นะว่าเป็นเฮียหรือเจนะ ก็ขอบคุณนะครับที่ให้กำไรผมมานะแต่ยังไงก็ไม่ได้บอกทุกคนนะผมไม่ได้บอกทุกคนว่าทุกคนต้องให้ผมนะ แล้วแต่กำลังศรัทธาทุกคนศรัทธาผมแค่ไหนก็ แค่นั้นแหละไม่ให้ผมก็ไม่เป็นไรนะก็ขอบคุณนะที่แบบว่าเข้ามารับชมเข้ามาติดตามอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ดอกฟรีดอกฟรีทุกคน คูณอุ้ยสวยดอกนี้เท่าไหร่ ทุกคนผมมีแผนจะไปเล่นสวีทโมนาซ่านะผมบอกแค่นี้เลย ผมรู้สึกว่าผมอยากเล่นสวีทโมนาซ่าของค่าย PP นะ อยากเปลี่ยนค่ายเฉยทุกคนอยากเปลี่ยนค่ายเฉยไปครับ ผมว่ากด bet 100สักประมาณ3ทีดีกว่าทุกคนมันมาดีนะ bet 100สักประมาณ3ที1โอ้โหพอเลยพอเลยทุกคนผมพอแล้ว ถ้าผมกดอย่าเกิน 15,000ขอร้องโอ้โหเกิน ผมว่าผมต้องซื้อวะ900มันเท่าไหร่วะทุกคน900มันก็ bet 10ปะ900 bet 20เหรอ bet 20มัน 1,500ปะ bet 10แล้วกันผมซื้อ อ่ะจะได้แบบ15,000อันนี้15,000นะ15,000เกินมา200ไม่เป็นไรทุกคน อันนี้ผมซื้อให้แบบว่า ไม่เกิน 15,000 feel แบบว่าเกินมานิดหน่อยไม่เป็นไรนะสึกเกินหรอกกายแต่ก็ อย่าแบบว่ามาโทษผมเลยนะทุกคน คนที่ได้ 13,000ได้ 12,000ไปผมก็ขอโทษด้วยนะที่ผมปั่นไม่ได้นะผมรู้สึกว่าผมปั่นไปมากกว่านี้ผมจะเสีย ขอโทษนะทุกคนขอโทษจริงๆนะ สำหรับรับคำขอโทษผมด้วยแค่นั้นแหละ ถ้าไม่รับก็ไม่เป็นไรครับเรื่องของคุณโอ้โห up to you <laughs> ไปนะทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมยังไงนะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะผมจะได้มีกำลังใจในการอัดคลิปครั้งต่อไปนะยังไงถ้าใครอยากเล่นนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะลองหาเล่นดูได้นะครับ มีหลายเกมนะครับมีหลายเกมผมบอกแค่นี้อยากรู้เวลาก็ไปดูคลิปเก่าๆนะไม่คลิปเก่าๆหรอกคลิปที่ผมไปลงเนี่ยแหละ ผมบอกเวลาตลอดนะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ